กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงอรทัย สุดนาม ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนำทางนำธรรมไลฟ์สไตล์สบายฝ้ายอรทัย สุดนาม กับอาตมา CHANNEL สตูดิโอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการขอนำเกร็ดข้อคิดดีๆ ในการใช้ชีวิตประจำวัน มาฝากท่านผู้ชมรายการนำทางนำธรรมทุกท่านนะคะ เราเชื่อว่าทุกคนย่อมอยากประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวหรือเรื่องการทำงาน คนส่วนมากจะวัดความสำเร็จกันในเรื่องของจำนวนเงิน ว่าใครมีเงินมาก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการ แต่ในความเป็นจริงนั้น มันไม่ใช่อย่างที่ใครหลายคนคิด เงินก็ถือเป็นปัจจัยหนึ่งในการดำเนินชีวิตของคนยุคปัจจุบันค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ตัววัดว่า คุณประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ บางคนที่เงินทองมากมาย แต่กลับไม่มีความสุขในชีวิต และบางคนที่ไม่มีเงินติดตัว แต่มีความสุขในชีวิต แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าตนเองประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วหรือยัง อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จของแต่ละคนขึ้นอยู่กับ 3 สิ่งนี้ร่วมกัน หากคุณขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้เช่นเดียวกัน ถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องไม่ลืมให้ความสำคัญกับเรื่องทัศนคติ การมองโลกในแง่ดีต่อสิ่งต่างๆรอบตัว คุณก็จะมีจิตใจที่สงบ ไม่เครียด และในไม่ช้าคุณก็สามารถทำทุกอย่างประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ ทางรายการนำทางนำธรรมไลฟ์สไตล์สบายฝ้ายอรทัย สุดนาม กับอาตมา CHANNEL สตูดิโอ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมรายการนำทางนำธรรมทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติรับชมและติชมรายการของเราเรื่อยมา ขอกราบขอบพระคุณค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันเด็กหญิงอรทัย สุดนาม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเรามาเจอกันในโอกาสต่อไปนะคะ ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ ธรรมะสวัสดีค่ะ